สอนวิธีการทำดอกไม้จากกระดาษแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้มีกระดาษสีนะคะ 1 แผ่นนะคะ แบบนี้แล้วก็มีกระดาษสีเขียวนะคะ ใช้ทำใบแล้วก็ทำก้านนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากเลยนะคะลำดับแรกนะคะ เราก็จะมาที่กระดาษสีก่อนนะคะ สีอะไรก็ได้ตามชอบใจนะคะ นี่ค่ะ ติดนะคะกาวสองหน้า ตามความยาวกระดาษนะคะ กระดาษที่ใช้วันนี้ก็คือ6 คูณ 30 เซนติเมตรนะคะ ติดกาวสองหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมานะคะ วางกระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วตัดให้เป็นริ้วๆนะคะ ขนาดของริ้วของเราเนี่ยประมาณสัก 0.5 เซนติเมตรหรือเล็กกว่าก็ได้นะคะ ตามความชอบนะคะ ตัดให้หมดทั้งแผ่นเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะกลับกระดาษนะคะ แบบนี้วางกระดาษแบบนี้แล้วเราก็จะม้วนนะคะ กระดาษเป็นแผ่นๆเข้าหาแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนหมดกระดาษเลยค่ะ เมื่อเราม้วนกระดาษนะคะ จนหมดกระดาษก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็วางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำก้านของดอกไม้ใช้กระดาษสีเขียวนะคะ แล้วก็ใช้อะไรที่กลมๆนะคะ อันนี้เราจะใช้ตะเกียบนะคะ หมุนกระดาษของเรานะคะ หมุนแบบนี้นะคะ แล้วจะใช้เป็นกาวสองหน้านะคะ แปะหรือจะใช้เป็นกาวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่บ้านมีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุน แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาออกมา นี่เราก็จะได้ก้านนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาประกอบนะ เราลอกกาวสองหน้านะคะ ออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถือในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลยนะคะ ม้วนเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นใบนะคะ ใช้กระดาษสีเขียวนะคะ เราจะใช้เป็น2ใบนะคะ พับแบบนี้นะ แล้วก็ตัดค่ะ อยากได้ใบยาวใบสั้นนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นใบของดอกไม้ของเรา2ใบนะคะ จากนั้นนะคะ ติดกาว2หน้านะคะ ใช้กาวก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาแปะที่ก้านนะคะ ของดอกไม้ของเราค่ะ ติดแบบนี้ให้เยื้องกันหน่อยนะคะ จะได้สวยนะ แค่นี้นะคะเราก็ได้ดอกไม้นะคะ ที่เราประดิษฐ์จากกระดาษเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่มีความสนใจอยากจะเอาไปทำตามนะคะ ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ